สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาปาวทานีมาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ โดยนี้จะมีแต่บอลเล็กๆแหละนะฮะอยู่ในช่วง FIFA Day วันนี้ก็มาจากฮอลแลนด์2คู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากบราซิลนะฮะโดยคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืน 45 เราไปดูจูบิลาลีกฮอลแลนด์กันก่อน ไปดูเทลสตาร์นะครับทีมอันดับ 11 วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางดอร์เรสทีมอันดับ 20 นะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเทลสตาร์ชนะ 3 ประตูต่อ 2 ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเทลสตาร์ในชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ล่าสุดแพ้กับทาง NEC เบรดามา 1-0 นะครับ ส่วนทางดอร์เรสเนี่ยแพ้มา 5 เกมรวดเลยนะครับ ล่าสุดแพ้เดอะกราฟชาร์ปมา 2 ประตูต่อ 0 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเทลสตาร์เนี่ยวันนี้จะมีทางดานิเอลอัสเชกนะครับเป็นตัวปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางกรีนอร์เพชร ส่วนทางดอร์เรสเนี่ยจะมีทางจีอันดอสซันโตครับจีอันนี่ดอสซันโตสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางคอยแจกจ่ายบอลนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเควินฟอร์มาเลนครับคุณต้องบอกว่าเทลสตาร์ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเกมในบ้านไม่ได้แย่นะครับ4เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวในการเล่นเป็นทีมเหย้าส่วนทางดอร์เรสเนี่ยเกมเยือนฤดูกาลนี้ยังไม่มีสักแต้มเลยนะฮะทำให้ทุกวันนี้ตกเป็นอันดับบ๊วยอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมองไปที่ head to head ด้วยแล้วเนี่ยเทลสตาร์ดูดีกว่าทางดอร์เรสทีมเยือนเยอะให้มองไปที่ทีมเยือนครับผมมองเทลสตาร์จะเปิดบ้านเอาชนะดอร์เรสไปไม่ยาก2ประตูต่อ0ครับคู่ที่ 2 อยู่ในจูบิลาลีกฮอลแลนด์ครับมาที่เวลาตี 3เราดูเดอะกราฟชาร์ปทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางกัมบูเลวาเดนนะฮะทีมอันดับ 3 ครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางเดอะกราฟชาร์ปเอาชนะ2ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เดอะกราฟชาร์ปเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับล่าสุดก็ชนะดอร์เรสมาอย่างที่บอกเมื่อกี้ 2-0 นะครับส่วนทางกัมบูเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับล่าสุดยังโหดนะครับเอาชนะอาร์มาเล่มา 7 ประตูต่อ 2 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับเดอะกราฟชาร์ปเนี่ยจะมีทางเอลโมลิฟติ้งนะครับเป็นตัวปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางรับเชอุนเยนครับส่วนทางกัมบูจะมีทางเอริกชูเตนครับเป็นตัวปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางกองหน้าจอมเก่าอย่างทางโรเบิร์ตมูเรนนะครับคุณต้องบอกว่าเดอะกราฟชาร์ปเป็นจ่าฝูงแต่ว่าผลงานความร้อนแรงตอนนี้ต้องบอกว่าสู้ทีมเยือนไม่ได้นะครับเพราะทีมเยือนกำลังผลงานดีมากโดยเฉพาะเกมล่าสุดเกมรุกกำลังเครื่องร้อนสุดๆนะครับและในลีก 7 เกมหลังเนี่ยชนะได้ถึง 6 เกมแม้ว่าจะเป็นรองในอันดับตารางคะแนนแต่ผมมองว่ากัมบูไม่กลัวครับและดีพอจะบุกมาชนะเดอะกราฟชาร์ปได้ถึงบ้าน2ประตูต่อ1ครับคู่สุดท้ายมาที่เวลาเกือบเช้าเลยนะฮะตี 5ครับไปดูซีรีส์เอบราซิลกันไปดูวัสโกดากามาครับทีมเก่าแก่ของทางบราซิลทีมอันดับ 16 ในปัจจุบันนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฟอร์ตาเลซ่าทีมอันดับ 12 ครับเดี๋ยวเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางวัสโกดากามาเอาชนะ1ประตูต่อ0ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับวัสโกดากามาเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับล่าสุดเอาชนะสปอร์ตคลับเลซิเฟ่มา2ประตูต่อ0ส่วนทางฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยเสมอ 1 แพ้ 4 ไม่ชนะใครเลยนะฮะล่าสุดก็แพ้ทางซาวเปาโลมา3ประตูต่อ2ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับวันนี้วัสโกดากามาเนี่ยตรงกลางจะมีทางมาตินเบนิเตสนะเป็นตัวปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเคมันกาโน่ที่เกมที่แล้วทำ2ประตูนะฮะส่วนทางฟอร์ตาเรซ่าเนี่ยจะมีทางโรมานินโญ่ตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางดาวิดครับคุณต้องบอกว่า วาสโกดากามาเนี่ยกำลังต้องการ 3 แต้มสุดๆ3แต้มเต็มๆเพื่อหนีตกชั้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้กลับมาคืนฟอร์มด้วยในช่วง 2 เกมหลัง ส่วนทางฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยแพ้ในลีกมา 4 เกมติดๆครับ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยในช่วงหลังๆแม้ว่าอันดับจะเหนือกว่า แต่ผมมองว่าวาสโกดากามาวันนี้เล่นในบ้านแล้วกลับมามั่นใจด้วยครับ น่าจะดีพอที่จะเฉือนเอาชนะฟอร์ตาเลซ่าได้ 2 ประตูต่อ 1ครับ สรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่จูบิแลกลีกฮอลแลนด์เนี่ยเทลสตาร์จะเปิดบ้านเอาชนะดอร์เรส2ประตูต่อ0ครับคู่ที่2เดอะกราฟชาร์ปครับจ่าฝูงจะเปิดบ้านแพ้กับทางกาบูเลวาเดน1-2 และที่ซีรีเอบราซิลเนี่ยจะเป็นวาสโกดากามาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟอร์ตาเลซ่า2ประตูต่อ1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ อยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่@rich-rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดี แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ